อ้วนๆไปก่อน เดี๋ยวค่อยแปรง
ดูดให้มันหมด ไม่มีทาง เองจัก
โอเค
เขากินอันนั้นชา ชาน้ำผึ้ง คืนนี้นอนไม่หลับแน่ จับดีๆขบเข้ามาข้างในหน่อย
ก็นี่เขาจับอยู่นี่
แต่ตอนลงไม่น่ากลัวเท่าขึ้นหรอกนะ
น่าลงทุกตอน เอ้ยน่ากลัวทุกตอน
แต่ก็เล่นที่นี่นะ
โอ้ my god ผมปิวไหม เห็นในกล้องไหม ผมปิวไหม
เล่นเขาเรียกว่าเล่นอะไรนะ
ต้องมันมืดหน้าจอมืด
ระดับไปเอง
เล่นเครื่องเล่นเหรอมองข้างล่าง
โอ้ my god ว้าว แล้วจะนั่งเก่งท้องทำไมล่ะเนี่ย ว้าว โอ้ my god โอ้
เสียว มุมนี้สวยมากเลย หูอื้อเลยอ่ะ เราสลับไปฝั่งไปไอ้นี่กันนะ
โอเค
อย่า
หูอื้อ
อืมโห
แค่ไปยังไง
โอเคค่ะ ใช่แดง
ค่ะขอบคุณค่ะ
คนครับ
สี่ค่ะ
สี่คน
รถด้วยเหรอ จะไม่มีรถลงไปเลยเหรอ
มี ฝากของโฮมตู้เย็น
เจอ เอา จะ4 โมงแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เข้าไปเข้า หมดเวลาสนุกแล้ว
อ๋อต้องเข้าไอ้นี่เลยใช่ปะ
เออ
ของอย่าง
เกี่ยวอยู่ หยอกหยอก
ต้องเดินยังไง
เดินสวนรถเหรอ
ใช่
ติดขา
กลัว กลัวรองเท้ามันรีบ
เจงเดินได้ไหม
นะฮะ
มาลง
ทำไมน่ารักดัง
ต้องไปตรงที่มันบุบอ่ะ
ช่วยป้าด้วย
อย่าเพิ่งไปไกลอย่าเพิ่งไปไกล
เอาคันหน้าไป
โอเค รถ เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ติดวิทย์นะวิทย์ไปเร็ววิทย์ไปชน
มีรถมา ระวัง
ก็ไม่ฉลาดไปเลยนะ
ไม่แล้วมันมาทางไหนวะเนี่ย อ๋อ ตรงวัดนั้นใช่ไหม
เออ
เออ <laughs>
แจ้งมาทางนี้ รถมา
เขาปล่อยไหลลงมาเลยเหรอ
มันจริงไม่ได้หรอกมันต้องมีเพิ่ม รถมันอ่ะ
มันลืมแมปใส่กองดันลงดันล้าง
เออเพราะว่า2,500มัน
ลงไปอีกก็ได้มันเห็นตลาดอีก
4 โมง 5 โมงไปเลยดีกว่าไปถึงนู่นก็ที่พักก็5 โมงแล้ว5 โมงหาของกิน ดีจัง
ระวังน้ำ พ่อซื้อนี่กลับไปกินได้ไหม ขนม ไปเดินข้างหน้าครับพี่เขาถ่ายรูปให้ เนี่ยแก ถ้าซื้อมาจากข้างบนโน้นแล้วข้างล่างแล้วนะเนี่ย ที่นั่งไปข้างบน ไหนบีบอกว่าจะเดินกิน
ก็ยังหาไปกิน
ต้องเดินขึ้นข้างบนเดินขึ้นไปใช่ไหมอันนี้ให้เราดูก่อนใช่ปะ
นี้เร็วไม่มีคน
ถ่ายรูปไหม
ถ่าย แล้วมาถ่ายรูปกับเรา
ถ่ายแล้วเนี่ย เอาโทรศัพท์มาดิล่ะ
ทิ้งสักที ถือ ถือไปเรื่อย
ไม่เอาแต่โทรศัพท์ดิ
ทิ้งเถอะไปเจอว่าทิ้ง
เขารอให้เจอก่อนไง
ถือชอบถือมาชอบเป็นยังไง
ถือนิดหน่อยเอง โอเคหันมาทางนี้ก่อน โอเค3 2 1
เด็กก็ไม่ถ่ายฝั่งนู้น
เข้า จะเข้าตอนไหน เธอ จะเข้าตอนไหน เอ้า จะเข้าตอนไหน เดี๋ยว เออบ่ได้หรอก ยังไม่ได้
เลยกล้องไม่วัน
โอเค ท่าเดียวเลย
คุณจะถ่าย
ก็เจ้า ก็เจ้าแนว <laughs> แซวเลยแล้ว
ใคร ใคร
เขาแซวอย่างนี้ไงจะเข้าตอนไหน เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุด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  เอาแล้วแล้วแล้ว สามสองหนึ่ง
อ้วนไหม
โอเค มีอ้วนอ่ะ ไป
หนูกินแล้วนะอืมกินแล้ว
อะไรนะ
กินไหม
หืม
โอ้แดด
เออ คุณเวหี
ฮะ
ต้องติดเข้าไปดิ
หมารถมานี่เอ้ยรถหมา
โอเค
ใส่มาใส่มาใส่มา
ไหนดีนะ
ใส่มา
เขาไม่กิน กินอะไรครับ
ใส่ยัง
ไปแล้ว
ก็บอกว่ามาถึงก็ต้องกินอันนี้
ไปเดินไปยืนตรงนี้นะ
ไข่ตุ๋นเนี่ยกินไหม
ไม่ชอบเดินกิน สองคนนั้นไปใส่วะ
อยากกินอ่ะ ใบไม้อ่ะ
He wanted to tell him how can he shut up when he doesn't have a body. And then he says that he opened the phone and he didn't know how he
เดินเดินลงมา
กินก่อนก็ได้กินให้หมดก่อนแล้วค่อยเดิน เดี๋ยวตรงนี้ก็ได้ ยังไม่หมดเหรอ ตลาดอะ
เดินไปหนัง ตรงข้างหน้า
น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า
หมดแล้วอ่ะ
เนาะ
อยากกินไส้ย่าง
ไหน
กินไส้ย่างตรง
อยู่ไหน
เจ๊งหนาวเหรอคะมือเย็นมากเลยนะ อืม
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic. You can't stop it, it's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.
I was built to last with the webs I'm weaving.
Go!
I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.
I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep 'em out your face, no way, you don't want 'em, yeah. Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me, I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this, freedom is priceless. Spread just like a virus, living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it, go on and take your aim.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.
Achieving, got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em.
วีไปนู่นไหม
ไปดูไหม